โอ้ย คือแดดมาถึงไวแท้เนาะ พี่น้องเอ้ย พี่น้องป้องปายเบิดสุผู้สุคน สวัสดีจ้า สวัสดีงามๆ <laughs> มาเฮ็ดกับข้าวคือเก่าพี่น้อง มา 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 โอ้ย แดดก็จะมา ยายจะมาซุปมะเขือพี่น้องเอ้ย มาเด้อ มาเด้อ ซุปมะเขือจ้า มื้อนี้ยายจะเฮ็ดเมนูซุปมะเขือเด้อพี่น้องเด้อ นี่พริกตำไว้แล้วพี่น้อง ตำ ยายคั่วพริกไว้แล้ว หอมกระเทียมคั่วไว้แล้ว จะตำมาเด้อบาดนี้ ตำซุปมะเขือใส่หน่อไม้จ้า ตำพริกก่อนเด้อบาดนี้ อันนี้มะเขือต้มไว้แล้วพี่น้อง มะเขือต้มไว้แล้ว อันนี้หน่อไม้ <laughs> ทั้งไทยทั้งลาวตัวเนาะ เออ นี่หน่อไม้ยายก็เคี่ยนไว้แล้วพี่น้อง นี่หน่อไม้ยายจะซุปใส่มะเขือ มาตำพริกก่อน บ่หลาย เดี๋ยวมันจะห่าง มาตำพริก เข้าครัวบ้านๆ พี่น้องเอ้ย ครัวยายพัดจ้า ขอเชิญเพื่อนๆ หมู่เจ้าสุผู้สุคนเด้อ มากินซุปมะเขือนำกันเด้อ มื้อนี้ยายพัดสิซุปมะเขือใส่หน่อไม้จ้า แซ่บๆ อีหยังก็กินเบิดสุคู่สุอย่างน่ะเนาะ มาบรรจบครบซุปหน่อไม้กับมะเขือบัดนี้ <laughs> ตำพริกเสร็จแล้วเด้อบาดนี้ มะเขือยายก็ต้มไว้แล้วแหละพี่น้องเอ้ย หน่อไม้ยายก็ต้มไว้แล้วล่ะ เพื่อความรวดเร็วนะจ๊ะ ยายก็นั่งจังซี่แหละพี่น้องเอ้ย ยายพัดเสียอย่างเนาะ <laughs> อ้าว ใส่มะเขือลงไปเด้อพี่น้องเด้อ ซุปมะเขือจ้า ใส่มะเขือลงไป โอ้ย ตั้งหลายเด้อมื้อนี้ แล้วยายก็จะซอยหน่อไม้จ้ะ ยายเอาเสียนแล้วนี่ <laughs> ใส่ลงไป หามีดซอยนำ กินแซ่บๆ นำกันเด้อหมู่เจ้าเด้อ หมู่เจ้ากินหยังน้อ เดี๋ยวตำก่อน ค่อยใส่ใหม่ ครัวบ้านๆ ครัวบ้านนอกบ้านนา ชนบทของเฮาพี่น้องเอ้ย กินจังซี่ล่ะ กินจังซี่ก็ถือว่าอร่อยแล้วล่ะพี่น้อง <laughs> ถือว่าแซ่บแล้วล่ะ กินจังซี่ก็ได้เนาะ ซุปมะเขือ แซ่บแล้วเว้ยเนาะ ใส่อีกสามหน่อพี่น้อง หน่อไม้สามหน่อจ้า แล้วก็ซอยลงไป ซอยลงไป ซอยลงไป อีกหน่อหนึ่ง นี่ หน่อไม้เป็นถุงล่ะพี่น้อง บ่แม่นหน่อไม้สดดอก หน่อไม้แบบว่าเป็นถุงเนาะ ซอยลงไปยาย ยายก็ตำบัดนี่ แบบบ้านๆ แซ่บๆ นำกันเด้อพี่น้องเด้อ หมู่เจ้าเฮ็ดจั่งใดกินเนาะมื้อนี้ ตำบักหุ่งก็ตำกินแล้ว อีกแกงก็แกงแล้วเนาะพี่น้อง หมดทุกสิ่งทุกอย่างแล้วบัดนี้ก็ อ่ะ ใส่เครื่องปรุงเด้อบัดนี้ เอ้ย น่าแซ่บ น่าแซ่บ ใส่น้ำตาลลงไปนำเด้อพี่น้องเด้อ นี่ ซุปมะเขือยายพัดก็ต้อง <laughs> ไม่ขาด น้ำตาล ใส่ผงนัวลงไป ยายพัดจ๋า ใส่ผงนัวลงไปนะจ๊ะ ทำให้อร่อยเด้อ จ้า ซุปมะเขือบ่ต้องห่วง ยายพัดทำสุดยอดเลยดิ อ่ะ ใส่ผงปรุงรสจักหน่อยเนาะ เพื่อความแซ่บพี่น้อง ทีนี้เราก็ใส่ปลาร้านัวๆ จ้า ของแซ่บอีสานเนาะ อีสานบ้านของเฮา อย่าลืมเด้อปลาร้าใส่นำ มันจะได้แซ่บๆ อ้าว ใส่ปลาร้าลงไปแล้วนะจ๊ะ คอยดูขั้นตอนต่อไปจ้า แต่ตอนนี้ขอตัวตำก่อนเด้อ ครกก็น้อยเนาะ ว่าจะซื้อครกใหม่ก็ โอ้ย ยังบ่มีตังค์ <laughs> โอ้ย ไม่กี่บาทดอกยาย ครกน่ะ ไปซื้อเถอะ ว่าซั่น โอ้ย <laughs> ให้มันแตกก่อน <laughs> มันยังบ่ฮ้างพี่น้อง เดี๋ยวค่อยซื้อใหม่ ครกมันยังบ่ฮ้าง บอกว่าซื้อใหม่ได้แล้ว เห็นว่าครกน้อยก็ซื้อใหม่ไปยังยาย ว่าซั่น อ้าว ตามมีตามเกิดเนาะพี่น้องเอ้ย ทีนี้ยายก็จะตั้งกระทะไว้เนาะพี่น้องเนาะ อึ๊บ อู้ กระทะยายก็ใหญ่ๆ กระทะยังบ่ฮ้างเด้อ เมนูบ้านๆ พี่น้อง ซุปมะเขือใส่หน่อไม้เด้อ มากินกับยายพัดเด้อจ้า วันนี้ยายพัดทำสุดฝีมือนะจ๊ะ ยายตั้งครกไว้แล้ว พอแล้วบาดนี้ เข้ากันแล้วเนาะ เข้ากันแล้ว ยายจะทำอะไรอีกล่ะ มา ยายจะทำ ยายจะผัดบาดนี้พี่น้อง เดี๋ยว ยับเตามาก่อน นี่ พี่น้อง ยายก็จะผัดบาดนี้ โอ้ ลืมตะหลิว โอ้ยเนาะ ยายนี่จักแม่นมันขี้ลืม โอ้ยเนาะ ไม่เตรียมพร้อมเลยว่าซั่น ตะหลิว ตะหลิว เฮ้ย ขี้หลงขี้ลืมเนาะ ยายก็ได้พี่น้องเอ้ย ลืมมาแล้วก็เท่าหน้าเท่าหลังเด้ อ่ะ ใส่น้ำมันลงไป <laughs> ดีแล้ว นี่ ใส่มันสักหน่อย พี่น้องจ๋า ใส่น้ำมันหน่อยหนึ่งเนาะ สูตรของยายพัด พี่น้อง มาเบิ่งเด้อ นี่สูตรซุปมะเขือยายพัด ซุปมะเขือใส่หน่อไม้ นี่แหละสูตรของยายพัด ใส่น้ำมันแล้วก็ นี่ ใส่ลงไปพี่น้อง จวด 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 โอ้ เป็นตาแซ่บ สูตรยายพัดทำอย่างนี้แหละพี่น้องเอ้ย นี่ ผัดลงไป นี่ นั่งตากแดดนำด้วยนะเนี่ย สูตรใครก็สูตรมันสิเนาะ เออ <laughs> ว่ากันบ่ได้ดอกเด้เนาะพี่น้องเนาะ เออ เป็นสูตรใครสูตรมัน แล้วแต่ไผชอบ ถ้าไผบ่ชอบก็บ่ต้องเอาลงมาผัดในกระทะพี่น้อง ซุปกินโลด แต่นี่ยายชอบแบบนี้เนาะ เออ นี่ยายจะผัด ยายก็ลืมใส่น้ำปลาเนาะ ใส่น้ำปลาลงไป แต่ว่าเครื่องน่ะปรุงไปหมดแล้วล่ะ นี่สูตรของยายพัดนะจ๊ะ มันเป็นจั่งซี้ ซุปมะเขือใส่หน่อไม้ อู้ เป็นตาแซ่บ มีข้าวเหนียวมาจิ้ม พี่น้องเอ้ย อย่าให้เหลาเลย <laughs> ถ้าเหลาแล้วมันจะแหลม แหลมปิ๊ดเลยเด้ ถ้าเหลา นี่ ก็แดดมันโดนยายไงเนาะ เออ <laughs> นั่งตามสบายเลย ไม่มีใครว่าดอกเนาะพี่น้องเนาะ เออ สไตล์ยายพัดนี่แหละ สไตล์เขาละ ยายพัดที่บ้า เออ ถึงบ้าก็ทำซุปมะเขืออร่อยนะจ๊ะ นี่ เดี๋ยวยายขอชิมจักหน่อยก่อนเด้อ ชิมจักหน่อยก่อน อย่างหอมเลยพี่น้อง เอามือละล้างแล้ว เยี่ยม อร่อย อร่อย เอ้ย มีข้าวเหนียวมาจิ้มมาตุ้ย โอ้ย ยายไม่อยากจะพูดเลย มันพูดไม่ได้ ทำไมยายพูดไม่ได้ ก็มันอร่อยไง พูดไม่ออก มัวแต่เพลินกิน <laughs> โอ้ รู้สึกว่า บัดทีนี้ยายพัดจะใส่นี่เด้อพี่น้องเด้อ ใบนางรักจ้า ผักอีตู่ นี่ เอาใส่ผักอีตู่ลงไป ดูสูตรยายพัด ใส่ผักอีตู่ลงไปแล้วก็คั่วไปคั่วมา ให้ผักอีตู่มันหอม พี่น้องเอ้ย นี่ คั่วไปคั่วมาพี่น้อง ยายจะคั่วเบิ่งนี่ บ่ นี่แหละ ซุปมะเขือยายพัดพี่น้องเอ้ย ตาแซ่บบ่ <laughs> กระทะ ก้นกระทะไหม้แล้วพี่น้อง <laughs> ไม่เป็นไรเนาะ นั่นแหละมันจะได้หอม นี่ โอ้ น่าแซ่บพี่น้องเอ้ย เราก็จะคั่วไปให้ ผัดไปให้ใบนางรักมันเข้ากันเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย พี่น้อง <laughs> ไฟมันแรงเกินไปพี่น้องเอ้ย นี่จ้ะ โอ้ย น่ากินบ่พี่น้อง นี่จ้า ผัดมะเขือใส่ ซุปมะเขือใส่หน่อไม้เด้อพี่น้อง มากินนำกันเด้อจ้า เป็นตาแซ่บบ่ <laughs> นี่จ้า แซ่บๆ อร่อยอร่อยพี่น้อง ซุปมะเขือใส่หน่อไม้จ้า มากินนำกันเด้อ สุกแล้วพี่น้องเอ้ย ยายพัดก็เดินไปเดินมาจังซี่แหละ กว่าจะได้กินเนาะ <laughs> กว่าจะได้กินยายพัดก็ได้ เอ้า สุกแล้ว นี่ ว้าย กระทะไหม้พี่น้องเอ้ย นี่ นี่ สุกแล้วเพื่อนๆ เอ้ย มากินนำกันเด้อจ้า ยายก็จะยกคือเก่าจ้า เฮ้ย มา มา มากินนำกันบัดนี้พี่น้อง โอ้ย กว่าจะได้กินพี่น้องเอ้ย เหงื่อแตกเหงื่อแตน ตามากินมาจ้า กินข้าวไหม ฮะ กินก็มากินถั่วเถอะ เบาๆ ยาย <laughs> เบาๆ ยาย บอกว่ายายอย่าเสียงดังสิ จ้า มาตามา ยายตักมาแล้วนะ มาพี่น้องเอ้ย มากินนำกันเด้อบาดนี้ ยังไม่ให้ดูเลยเนาะ นี่ นี่จ้ะพี่น้อง นี่จ้า ซุปมะเขือใส่หน่อไม้ แซ่บๆ เด้อ มา มา มาจ้า มา มากินนำกัน มาตามา ตาไปตักข้าวเอาเองเด้อ ตาไปตักข้าวเอาเองนะจ๊ะ <laughs> ตาไปตักข้าวเอาเองนะจ๊ะ มาเด้อตาเด้อ เอากะละมังผักเสี้ยนมาวางก่อน เออ นี่ มา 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 เพื่อนๆ มากินนำกันเด้อพี่น้อง มาซิมแหน่ ซุปมะเขือยายเป็นแซ่บหรือบ่แซ่บ มาซิมเด้อ มากินนำกันจ้า เดี๋ยวจะว่ายายให้ซิมแหน่ เอ้ย มาโลด มาโลด มาเลย แน่จริงมาเลยจ้า มาชิมเลยจ้า นี่ข้าวยายพัด ตาเอ้ย ไปตักข้าวเอาเองเด้อ รีบไปตักมา ชักช้า วอหลายสุกทียาว <laughs> มาเด้อ มาเด้อ นี่ มาพี่น้อง ป้องปายเบิดสุขุสุคน มาเด้อ มากินนำกันเด้อจ้า เฮ้ย เนาะ กว่าที่ได้กิน เหงื่อแตก เหงื่อแตนเชื่อบ่ จังซี่แหละเนาะ เออ แต่ว่าเฮ็ดเองมันก็แซ่บแล้วเด้อพี่น้องเนาะ กินข้าวเจ้าเด้อพี่น้องเด้อ ข้าวมะลิคือเก่า นั่น ยายพัดว่าแล้วตัว อย่าให้ออกข้าวมะลิ มาพี่น้อง เด้อ มาเด้อ มาเด้อ ชิมนำกัน ข้าวมะลิคือเก่า แซ่บ แซ่บพี่น้องเอ้ย แซ่บ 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 เดี๋ยวเอาน้ำจักเปิดก่อน เออ เดี๋ยวยายเอาน้ำก่อนเด้อ ยายขาดน้ำไม่ได้เนาะ แป๊บนึงก่อนนะ ขาดน้ำไม่ได้ ขาดน้ำไม่ได้ อ่ะ นี่นั่งทางนี้เจ้า เออ เออ
นั่งตากแดดว่ะ
เออ ก็มันแดดเนาะตา เราอยู่ใต้ฟ้าจะกลัวอะไรกับแดดแล้วเนาะ
เอิ้นกันมากินข้าวเลยบ่มากินนำกันเนาะ ยาย เอิ้นกันมาคือบ่มานั่งกินนำกัน
จักเพิ่นมองอยู่
เนี่ย
<laughs> โอ้ย มองหลายเด้อยายอยากอาย <laughs> ตานั่งตากแดดแล้ว โอ้ ตาเนาะ เดี๋ยวก็อิ่มแล้วตาเนาะ โอ้ย
ยายนี่เฮ็ดคือแซ่บบ่
ตาคือนั่งตากแดด <laughs> เหี่ยแตก เหี่ยแตก หัวล้าน <laughs> เอาแป๊บเดียวตา เดี๋ยว ถ่ายจักแป๊บหนึ่งเนาะ
ล้านก็ซ่างหัวมัน
ล้านร่ำล้านรวยเนาะ มา มาพี่น้องเอ้ย มาเด้อ แซ่บๆ นำกันพี่น้อง บ่ต้องไปเอาหยังแกล้มดอกจ้ะ ส่ำนี้ก็แซ่บแซ่บเด้อ
หัวล้านเขาบ่งึดดอกเนาะเพื่อนๆ ถ้ารวยเงินล้านเขาจะงึดอยู่
เออ มาเด้อ มาเด้อ
แซ่บบ่
แซ่บเนาะ
กินช้อนส้อมพุ้นนะเพิ่น
<laughs> และตำแล้วก็เอาไปผัดใส่น้ำมันพี่น้องเอ้ย น้ำมันพืชเนาะ แซ่บแซ่บ ถ้าบ่ผัดมันบ่แซ่บเด้อยายว่า เออ นี่สูตรยายเนาะ สูตรของยาย
สูตรใครก็สูตรมัน
สูตรใครก็สูตรมันสิ สไตล์ใครก็สไตล์มันสิ อันนี้สไตล์ยายพัดกับตารอด <laughs> รอดเสมอจ้า
นะ คือจังใดก็รอดอยู่แล้ว
คนที่รอด ไปไหนก็รอดพี่น้องเอ้ย นะ กินนำกัน แซ่บกระดอกกระเดียด แซ่บคือเก่า บอกว่ายายพัดเอ้ย อย่าคุยหลาย เขาว่า อุ้ย ให้ยายคุยนะเถอะ
นานเราบ่ได้คุย
ยายพัดชอบคุยพี่น้อง อย่าซายายพัดเด้อ ทั้งกินทั้งคุย มันถึงจะแซ่บ เออ นี่ เด้อ มาเด้อ มาเด้อ เอ้ย ลำแต๊ๆ พี่น้องเอ้ย มาเด้อ มากินนำกัน
ทั้งแซ่บทั้งนัว
ทางเหนือก็มาเด้อ มากินนำกัน ลำแต๊ๆ อันทางโคราช มาเด้อ มากินนำกันพี่น้อง อร่อยจนตกเด กินอะไรก็ไม่อร่อยเท่ากินซุปมะเขือใส่หน่อไม้ดอกเด้พี่น้อง มากินนำกันเด้อ
ตาเอิ้นหน่อไม้ซุปมะเขือ
<laughs> ยายพูดได้ทุกภาษาแหละพี่น้องเอ้ย แซ่บ
มาจ้าโดย
มาเด้อ มาเด้อ โฮบายพี่น้อง บองปะโอนมาโฮบาย ไตคเนียเด้อ <laughs> จักเขาว่าอะไรก็ไม่รู้ ยายก็ไม่รู้
หน่อไม้เขาเรียกอิหยัง
หน่อไม้เขาก็เรียกหน่อไม้นั่นแหละ <laughs> แซ่บเนาะ
ว่าได้
เนาะ
เดี๋ยวหมู่จะด่า ยายนี่คันได้
ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆ จ้า ที่มากินซุปมะเขือกับยายกับตา
อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าป่วยเด้อ
คลิปนี้ก็พอแค่นี้เด้อพี่น้องเด้อ มื้ออื่นพ้อกันใหม่ พ้อกันทุกมื้อทุกมื้อ เห็นหน้ากันจนอย่าเบื่อหน้ายายเด้อ <laughs> อย่าเพิ่งเบื่อหน้ายายพัดเด้อพี่น้อง แค่นี้เด้อจ้า สวัสดีจ้า
บ๊ายบาย
ยายก็เดินไปปิดกล้องเหมือนเดิม <laughs> ความสุขบ้านเรา